สวัสดีครับ วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ ก็จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ ปี 2517 นะครับ ก็จะเป็นเหรียญคุกเข่านะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ อันนี้จะเป็นบล็อก3ชายนะครับ ก็ ที่บอกเล่ามาก็คือจะเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับ เหรียญนี้ผมก็จะได้มาประมาณ3เดือนได้นะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้จะสร้างก็จะมีเนื้อทองคำเนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับ จำนวนสร้างก็ ค่อนข้างมากแล้วก็ไม่ทราบจำนวนชัดเจนนะครับ คราวนี้ มาดูเหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นบล็อก3ชายนะครับ ก็สังเกตก็คือ สังเกตที่มุมของ ทางด้าน ขวานะครับ ตรงจีวรตรงแขนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามี3เส้นนะครับ ก็เรียกว่าบล็อก3ชายนะครับ เป็นพิมพ์3ชายนะครับ ลักษณะของหลวงพ่อเนี่ยหน้าก็จะเป็นพิมพ์นี้นะครับ นี่นะครับ แก้มตอบนิดนึงนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นตัวหนังสือที่มีลักษณะ ใหญ่ มนคมชัดนะครับ ใหญ่มนคมชัดนะครับ ตัวหนังสือ นี่นะครับ นี่เหมือนกันนะครับ ก็คือ ขอบเหรียญเนี่ย จะตัดไม่ขาดนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัดแล้วจะมีเนื้อที่มีลักษณะที่มีขอบเหลืออยู่นะครับ คราวนี้มาดูหลังเหรียญนะครับ หลังเหรียญเนี่ยหูเหรียญ ก็จะมีรอยบากนะครับ เนี่ยนะครับ และด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกินอยู่นะครับ เป็นตำหนิที่สังเกตนะครับ จะมีจุดเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นบล็อกทองคำนะครับ เนื้อตรงนี้จะมีลักษณะที่เป็นเนื้อเกิน อุดร่องของบล็อกนะครับ ทั้งตลอดแนวนะครับ ถ้าเป็นบล็อกทองคำนะครับ มาดูด้านล่างนะครับ มุมนี้ก็จะมี เนื้อที่เกินติดกันอยู่นะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่สังเกตนะครับ แล้วก็มาด้านข้างเหรียญนะครับ นี่ก็จะอีกจุดหนึ่งที่จะมีเนื้อเกินของตัวบล็อกนะครับ เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ผิวเหรียญนี่ก็คือตรงขอบเนี่ยก็จะมี คล้ายๆเหมือนรอยตะไบนะครับ โดยรอบนะครับ ลักษณะของเหรียญนี่ขอบก็จะลึกนะครับ ไม่ตื้นนะครับ ขอบลึก จะให้ดูรวมๆนะครับ กลับมาดูด้านหน้าอีกทีนะครับ ลักษณะเส้นของพิมพ์ก็จะคมชัดนะครับ เนี่ยนะครับ หน้าหลวงพ่อก็คือจะ แก้มตอบเล็กน้อยนะครับ จมูกโด่งนะครับ ตาลึก นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี 2517 นะครับ เป็นเหรียญรุ่นสุดท้าย พิมพ์สามชายนะครับ บล็อกสามชาย ที่นำมาให้ชมนะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ พิมพ์ชัดลึก ก็ เป็นเหรียญที่จำนวนจัดสร้างก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับสำหรับใครที่ชอบและเก็บสะสมในช่วงนี้นะครับ เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ ก็พามาชมเหรียญหลวงพ่อแดง ถ้าชอบหรือ อยากติดตามก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe มาได้นะครับ ในคลิปหน้า Kuu Mong ห้องพระและของสะสม จะพาไปชมเหรียญอะไรอีก หรือของสะสมอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ